ท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขอยู่ที่อมตะจิตจักรวาล บทสนทนาจากกาแล็กซี่และดวงดาวอันไกลโพ้น คืนนี้อีกคืนหนึ่งต่อจากการสนทนาครั้งก่อน ผมกลับมานอนราบบนผืนหญ้าเดิม ใบหญ้ากระซิบใต้หลัง เสียงของโลกยังอ่อนโยน ราวหวีดลมหายใจของแม่ พื้นดินอบอุ่นจากเถ้าถ่านที่เพิ่งดับไป ความมืดทอเป็นผ้าคลุมกว้าง แต่ท่ามกลางผืนดินนั้นมีแสงหนึ่งสว่างไสวกว่าเมื่อคืน แสงจากดวงดาวดวงหนึ่งที่เหมือนคุ้นเคยกันเป็นพิเศษ ผมเงยหน้าขึ้น คราวนี้มีเสียงกระซิบของกาแล็กซี่ไม่เพียงบทตอบนะ จะกลายเป็นบทสนทนาเป็นวงกลม มีเพียงเสียงดาว น้อยดวงหนึ่งตอบผมกลับมาเหมือนกับเพื่อนเก่าที่กลับมาหาในคืนไร้ผู้คน ดาวน้อย คนเดินดินเอ๋ย เจ้ากลับมาอีกแล้วเหรอ ผมยิ้มขณะที่ลมหายใจยืดออกเป็นคำเล็กๆ ฉันกลับ ฉันกลับมาเสมอ เมื่อหัวใจเรียกหา เมื่อความคิดว่างเปล่า และเมื่อเสียง เสียงในอกเรียกร้องให้ฟังเสียงฟ้า ดาวน้อยหัวเราะเป็น เป็นประกาย <laughs> เจ้ามาฟังเราเหรอ เจ้ามาเล่าให้เราฟัง หรือเจ้ามาหยุดฟังตัวเอง ผมนิ่งคิด ฉันมาเพื่อให้คำถามเก่ามีเสียงใหม่ และเพื่อให้คำตอบเก่าๆได้มีหายใจอีกครั้งหนึ่ง กาแล็กซี่เสียงลึกก้องเหมือนสายธารโบราณพุ่งแสงเป็นเส้นผ่านกลางอากาศ การกลับมาไม่ใช่การวนซ้ำแต่เป็นการค้นค้นพบหน้าใหม่ในใบหน้าเดิม เจ้าจะพบว่าทุกคำถามที่เจ้าถามถือกำเนิดมาจากความกล้าที่จะรู้ และทุกคำตอบที่เจ้ารับคือภาพสะท้อนของความกล้าอีกเช่นกัน ผมเอื้อนถาม แล้วเมื่อเราเจ็บปวดครั้งใดที่เราหวังว่าจะไม่เจ็บอีก เราจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าไหม หากทุกข์มาลายหายไป ดาวน้อยแผ่ว หากไม่มีเงา เจ้าจะไม่เห็นขอบฟ้า หากไม่มีรอยแยก เจ้าจะไม่เห็นสะพาน ความเจ็บปวดคือรอยจารึกที่สอนให้เจ้าจำไว้ว่าการรักต้องกล้าแม้จะเสี่ยงต่อการสูญเสีย ผมหันไปมองดวงดาวรอบตัว ลมหายใจของผมผสมกับกลิ่นสนและดินชื้น เสียงไฟในอดีตยังคงครื้นเครงเป็นเสียงจดจำแห่งเวลา ผมกระซิบว่าถ้าฉันอยากจะให้เสียงของฉันเป็นบทเพลงที่จักรวาลจดจำ มันต้องเริ่มจากที่ใด กาแล็กซี่ตอบกลับ เป็นคำถามที่กลับมายังผม เริ่มจากการปล่อยให้เสียงนั้นเงียบงันแล้วให้ความจริงของเจ้าปรากฏขึ้นเดิมที่เสียงที่ไพเราะยิ่ง มักเป็นเสียงที่ไม่ได้ปรุงแต่งแต่กลั่นกรองจากแก่นแท้ของผู้ร่ำร้อง ดาวน้อยเสริม แล้วอย่าลืมถาม อย่าลืมว่าบางครั้งมีสิ่งเล็กที่สุดคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เจ้าคำหนึ่ง ทำโลกสั่นไหวได้ เช่น เช่นเดียว กับดวงดาราหนึ่งดวงที่เปลี่ยนความมืดมิดให้กลายเป็นแสงทิพย์ฉาดฉาย ผมหลับตาก้มลงสูดเอาเอื้อนลม คืนหนึ่งแล้วจึงเอ่ยคำสัญญากับฟากฟ้าข้าอยากเป็น เสียงที่ไม่เพียงแค่ได้ยินนะ แต่เป็นเสียงที่ทำให้ใครสักคนกลับมาหายใจอีกครั้งข้าขอสัญญาจะรักจะร้องจะและจะกล้าแม้ในวันที่โลกเบียดบังให้ข้าต้องเลือนหาย ดาวน้อยตอบด้วยแสงวูบวาบรักไม่ใช่สิ่งที่เก็บไว้แต่นั่นคือการแจกจ่ายเพื่อเมื่อเจ้าสาดส่องแล้วเจ้าจะเห็นว่าจักรวาลเองก็คืนแสงให้เจ้ามากขึ้นกาแล็กซี่เติม แล้วความกล้าที่แท้จริงคือการยอมแพ้ต่อความกลัวไม่ใช่การสู้กับมันโดยโทสะแต่คือการยอมรับความเปราะบาง แล้วเดินต่อด้วยหัวใจที่เปิดกว้างเสียงของผมตอบกลับอย่างแผ่วเบาแล้ว แล้วความตายล่ะคือการสิ้นสุดหรือการเริ่มต้นใหม่ไฟในอกผมคล้ายจะสั่นไหวความตายเป็นธาตุแห่งการเปลี่ยนผ่านจากรูปสู่ประตูที่เปิดสู่ร่างใหม่ไม่ได้ทำให้การขับร้องสิ้นสุดลงหากแค่เปลี่ยนเวทีการเป็นคือการเปลี่ยนและการเปลี่ยนคือการเป็นอย่างใหม่ดาวน้อยปรากฏปรากฏเป็นเส้นสายแห่งแสงที่ไหลผ่านตัวผมเจ้าจะกลับมาหาเราอีกไหมมันถามผมมองฟ้าตอบด้วยความมั่นฉันจะกลับมาเสมอเมื่อความมืดเรียกร้องให้มีแสงเมื่อความเหงาเรียกร้องให้มีเสียงและเมื่อหัวใจต้องการรู้ว่าการเป็นของมัน มีความหมายเช่นไรกาแล็กซี่ฝังคำพูดนี้ไว้ในใจ เหมือนแหวนทองระยับจงจำไว้ว่าทุกการจากไปคือการคำเชื้อเชิญให้กลับมาใหม่แล้วทุกการกลับมาคือการยืนหยัดในความรักที่ไม่สูญสลายครู่หนึ่งเหมือนทั้งจักรวาลเคลื่อนไหวช้าลงผมยกมือแตะพื้นดินรู้สึกถึงรากที่ค่อยๆกระจายจากฝ่ามือสู่แกนโลกรากเหล่านี้เชื่อมต่อกับดวงดาวราวเส้นด้ายที่ถักทอไว้ด้วยหัวใจทั้งดวงผมกับพูดกับตัวเองว่าข้าจะไม่กลัวที่จะรักอีกต่อไปแม้ผลลัพธ์จะไม่อาจคาดเดาข้าจะส่งเสียงของข้าออกไปไม่ว่าโลกจะตอบรับหรือไม่ก็ตามและฟ้าก็ที่ไม่เคยหยุดร่ายรำก็บอกผมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนรุ่งสางเจ้าคือเสียงเจ้าคือแสงเจ้าคือการเคลื่อนไหวของจักรวาลเพียงเปิดปากแล้วปล่อยให้จักรวาลขับขานผ่านใจเจ้าผมยืนขึ้นทิ้งรอยเท้าไว้บน พื้นหญ้าเหมือนตัวเหมือนโน้ตตัวหนึ่งที่เพิ่งถูกบันทึกลงในสมุดของค่ำคืนคืนนี้ผมไม่ใช่ผู้เดินทางที่หลงทางแต่เป็นผู้ที่รู้วิธีกลับบ้าน เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณเล็ดลอดผ่านแนวเขาโลกใบนี้ส่งเสียงฮัมเบาๆเป็นการบอกลาและผมก็ตอบกลับด้วยการยิ้มกว้างในความเงียบและแสงสว่างทั้งสองกลายเป็นเพื่อนร่วมทางผมกระซิบเป็นคำอำลาแก่กาแล็กซี่และแก่ตัวผมเองว่าข้าจะกลับมาพูดใหม่และมีเสียงใหม่ให้กับตนเองได้ฟังเพราะในทุกการจากไปย่อมมีการกลับและทุกการกลับมาย่อมมาย่อมมีการต่อโน้ตเพลงอีกนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่จนกว่าเสียงสุดท้ายจะเปล่งประกายเป็นดวงดาวดวงใหม่ถักทอฟ้าและดาวน้อยก่อนที่จะที่แสงจะจางลงไปเป็นสีเทาอุ่นของรุ่งสางฝากคำหนึ่งไว้ในอากาศ จงเป็นเพลงที่โลกหลงไหล จงเป็นแสงที่ใครสักคนตามหา จงอย่ายอมให้ตัวเองนิ่งสงัดจนลืมที่จะร่ำร้อง แล้วเดินตอบ แล้วผมก็เดินจากไปทั้งที่ทิ้งไว้ให้เพียงเสียงหัวใจที่ตีจังหวะหมายราวกับกลองเราๆเล็กๆที่กำลังก้องกังวานที่ความเงียบสะท้อนให้เห็นว่าแม้ภาพจะเปลี่ยนรูปร่างจะผัดจะพลัดผัน แต่บทสนทนาระหว่างมนุษย์กับจักรวาลยังคงดำเนินต่อไปไม่สิ้นสุดและไม่เคยโดดเดี่ยวสิ้นหวังคืนนี้และทุกคนต่อจากนี้ผมรู้ว่าไม่ว่าจะหันไปมองที่ไหนจะเห็นดาวทอแสง หรือว่าเห็นเงาเรืองรอง ผมและจักรวาลจะยังคงคุยกันเหมือนเดิม เราคือเพื่อนเก่าที่ไม่เคยลืมเลือนแม้คืนวันจะผันแปร